กราบสวัสดีนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับอย่าลืมบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินครับเรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อหนึ่งวันค่าบริการเฉลี่ยนะครับตกเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับท่านใดสนใจในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับนักลงทุนครับสามารถที่จะติดต่อเพื่อเรียนกับกระผมได้เลยนะครับตัวนี้เป็นคอร์สเรียนแบบตลอดชีพนะครับอ้างอิงจากหนังสือและก็หลักของเศรษฐศาสตร์ครับผม Things Market นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดนะครับใครสนใจโบรกเกอร์ดีๆก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับนักลงทุนครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับนักลงทุนครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับเรามีข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกิดเหตุกราดยิงที่ประเทศออสเตรียนะครับในยุโรปสถานการณ์จะเป็นยังไงแล้วก็รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวกระผมขออนุญาตสรุปให้ฟังเลยนะครับตัวนี้ได้ข้อมูลมาจากนะครับทางเพจนักยุทธศาสตร์นะครับได้รายงานไว้ว่าเมื่อสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีการรายงานจากทางวิทยุว่าเกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นในใจกลางกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียครับ ซึ่งก็คือเหตุการณ์บุกกราดยิงตามสถานที่แห่งต่างๆเลยนะครับถึงหกสถานที่ด้วยกันหลังมีการประกาศล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ครับเพื่อเป็นการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับโดยทางตำรวจนะครับได้แถลงว่าจุดแรกนะครับที่มีการเปิดฉากกราดยิงนั่นคือโบสถ์แห่งหนึ่งครับมีตำรวจดูแลพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับนักลงทุนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและจากวิดีโอที่มีการเผยแพร่กันทาง Twitter นะครับนั่นเห็นได้ชัดเลยว่าประชาชนที่สัญจรบริเวณนั้นนะครับกำลังวิ่งกันอย่างแตกตื่นสำหรับอาวุธของคนร้ายนะครับยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดที่แน่ชัดนะฮะแต่ว่าทางสำนักข่าวเนี่ยใช้คำว่าไรเฟิลครับปืนที่ใช้ก่อเหตุก็น่าจะเป็นปืนจำพวกปืนยาวกึ่งอัตโนมัติทั่วๆไปนะครับที่พวกผู้ก่อการร้ายในเหตุการณ์เนี่ยนะครับมักจะนิยมนำมาใช้กันครับทางด้านของนายกเทศมนตรีนะครับมีการเผยว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับนั้นได้จงใจที่จะบุกเข้าไปเปิดฉากกราดยิงในย่านชุมชนและย่านการค้านะครับเพื่อที่จะสร้างความแตกตื่นให้กับหมู่ฝูงชนโดยเฉพาะทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับในเบื้องต้นแล้วอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งรายบาดเจ็บอีกประมาณสิบห้ารายครับคนร้ายถูกวิสามัญไปแล้วหนึ่งรายนะครับนักทุนอย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับยังไม่คลี่คลายทำให้รายละเอียดด้านอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมามากนักครับเรายังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญเหมือนกันนะครับย้อนกลับเข้าสู่ตลาดการลงทุนของเรากันบ้างครับเปิดตลาดมาในช่วงเช้านี้ดูเหมือนว่าตลาดจะเข้าสู่สถานะตลาดแบบ risk on นะครับโดยมีในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางตามติดกันมาในส่วนของตัวนิวซีแลนด์และยูโรครับสะท้อนให้เห็นว่าในช่วงเช้านี้ ยู เอส ดอลลาร์นั้นอาจจะยังมีกำลังไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่ราคาน้ำมันนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับหลังจากที่มีการรายงานข่าวมานะครับว่าพายุเฮอริเคนนะครับยังคงพัดเข้าสหรัฐอเมริกานะครับทำให้ปริมาณน้ำมันหายไปกว่า ห้าแสน บาร์เรลต่อวันครับก็เลยส่งผลหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับมีหนำซ้ำยังได้รับแรงหนุนจากคืนที่ผ่านมาเหมือนกันที่ว่าทางรัสเซียนะครับพยายามที่จะให้ตัวเลือกกับหลายๆนะครับชาติพันธมิตรในการดีเลย์หรือว่าชะลอการเพิ่มอัตราการผลิตไปก่อนนะครับในปีหน้าก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเพื่อที่จะช่วยในส่วนของการพยุงราคาน้ำมันนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันบ้างดีกว่านักจุดครับทางด้านของแคนาดานะครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะทำการปิดชายแดนนะครับต่อไปที่เป็นชายแดนเชื่อมระหว่างทางสหรัฐอเมริกาครับกับทางแคนาดาเนี่ยนานที่สุดเลยเท่าที่มันมีความจำเป็นจริงๆนะครับโอเค ขอไปครับนักลงทุนครับไม่ใช่สาธารณสุขนะตัวนี้นะครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงความปลอดภัยนะครับเขาใช้คำพูดนี้มาโอเคครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน ประเด็นที่น่าจับตามองจริงๆนักลงทุนวันนี้ก็ยังคงเป็นในเรื่องของตัวประเด็นการเลือกตั้งนะครับผมมีนักลงทุนบางท่านได้สอบถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะคุณครับสรุปแล้วการเลือกตั้งเนี่ยเขาเริ่มโหวตกันเมื่อไหร่เขาเริ่มมีการไปลงคะแนนกันเมื่อไหร่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในแต่ละรัฐในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีการโหวตที่ไม่เท่ากันไม่ตรงกันนะครับอย่างบางรัฐส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเริ่มโหวตกันประมาณนะครับเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะครับซึ่งตรงกับบ้านเราเนี่ยจะตกอยู่ในช่วงของตลาดอเมริกาเนี่ยแหละครับประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะฮะแล้วแต่รัฐไปเลยบางรัฐก็เริ่มโหวตกันตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับนักลงทุนเพราะฉะนั้นคืนนี้ระมัดระวังกันให้ดีๆนะครับมันอาจจะเป็นคืนที่ยาวนานสำหรับนักลงทุนก็ได้บางคนถามต่อว่าเอ๊ะคุณแล้วอย่างนี้คือเราจะพอทราบแนวโน้มอะไรได้เมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นเช้าวันถัดไปของบ้านเราเลยนะครับซึ่งจะตรงกับวันที่สี่พอดีครับอันนั้นก็น่าจะเริ่มมีการนับผลคะแนนมาบ้างแล้วนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นักลงทุนอย่าลืมนะว่าในเรื่องของการโหวตผ่านทางไปรษณีย์เนี่ยตัวนี้น่าจะใช้ระยะเวลาในการนานหน่อยละกว่าที่จะนับหมดนะครับเรื่องอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มันแปลกๆก็ได้นะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับเพราะว่าจำนวนผู้ที่ไปลงใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนหน้าเนี่ยล่วงหน้าเลยเนี่ยก็มีมากกว่าแปดสิบล้านคนแล้วครับที่เป็นชาวสหรัฐอเมริกาครับผม โอเคครับนักลงทุนครับก่อนจะจากลากันไปในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของตัวสกุลออสเตรเลียนิดนึงนะครับที่วันนี้จะมีการประกาศในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับหลายสำนักคาดการณ์มาแล้วนะครับว่าน่าจะปรับลดแน่นอนจาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาเหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็ต้องดูกันต่อว่าในส่วนของตัว statement นะครับหรือว่าผลแถลงการเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างมีการพูดอะไรที่มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าจับตาดูกันต่อไปครับ ก่อนจะจากลากันไปนั่นจุดครับเราไปดูในส่วนของตัวตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมากันบ้างดีกว่าบางคนงงมากเลยจากการเลือกตั้งแล้วทำไมมันได้หนุนให้กับในส่วนของตัวตลาดหุ้นมากมายขนาดนี้นะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์ จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยครับ นักทุนส่วนใหญ่นะครับยังคงจับตาผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างใกล้ชิดโดยแม้ผลสำรวจของทุกสำนักนะครับต่างระบุตรงกันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับจะพ่ายแพ้ต่อนายโจไบเดนซึ่งเป็นคู่แข่งจากทางพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่คะแนนเสียงส่วนใหญ่นะครับผู้ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจและคะแนนเสียงจากหลายรัฐนะครับที่ไม่ใช่ฐานเสียงของพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันอาจเป็นปัจจัยชี้ขาดนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้โดยรวมแล้วนะครับนักลงทุนโดยส่วนของตัวหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีปัจจัยหรือใดที่มันชัดเจนนะครับทางด้านของสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจมีการรายงานว่าเขาเป็นการช้อนซื้อเพื่อซื้อของถูกเฉยๆแค่นั้นเองครับผมทีนี้นอกเหนือจากผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วนะครับนักลงทุนยังจับตาดูนโยบายการประชุมนะครับของทางธนาคารกลางสหรัฐด้วยในวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนนี้ครับหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเพียงวันเดียวนะครับแล้วก็การเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับหรือที่เรียกกันว่า non-farm payroll นั่นเองครับ สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐนะครับที่มีการเปิดเผยไปในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับสำสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐนะครับหรือ ไอ เอส เอ็ม เนี่ยมีการเปิดเผยว่าดัชนีภาคการผลิตนะครับหรือ Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเก้าจุดสาม ในเดือนตุลาคมครับซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยและก็แน่นอนครับสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดแปด เลยนักลงทุนครับผมโดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับมีการเปิดเผยว่าการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนหลังจากที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมครับขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างจะดีดตัวขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนนอกจากนี้นะครับทางด้านของตัว ไอ เอส เอ็ม เนี่ยยังมีการระบุเหมือนกันนะครับนักลงทุนว่าภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ห้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมในปีที่แล้วเลยจากระดับ ห้าสิบสามจุดสอง ในเดือนกันยายนครับส่วนข้อมูลเศรษฐกิจด้านอื่นนะครับของสหรัฐที่มีการกำหนดเปิดเผยในสัปดาห์นี้ได้แก่ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนกันยายนตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนนะฮะหรือที่เรียกว่า เอ ดี พี Non-Farm นั่นเองนะฮะดุลการค้าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการขั้นสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับจาก Markit เหมือนกันตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสำคัญครับที่ตลาดยังต้องจับตามองกันต่อไปเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ